สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นคันก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่อีทอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอคันได้ลงคลิปลงไปแล้วก็มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเลานะมากมายเลยค่ะ ซึ่งตอนที่คันลงคลิปเขาออกลงไปนะคะ คันบ่ได้คิดว่าที่สิ ติดกระแส หรืออิหยังนะคะ คันแค่ในความรู้สึกคันตอนนั้นก็คือ คันน่ะเสียใจ เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือมันเลวนะคะ เฮาบ่ได้เป็นญาติพี่น้องกันโดยการส่วนตัวส่วนตัวนะคะ อ่าก็คือคันก็เพิ่งติดตามพี่เขาตอนที่คันเพิ่งเฮ็ด YouTube ใหม่ๆนะคะ แล้วบัดนี้คันก็ไปเบิ่งเลาแล้วก็เฮ็ดให้คันน่ะมีกำลังใจที่สิสู้ต่อไปนะคะ ที่อ่าที่เป็นสายเมียฝรั่งคือกันนะคะคันก็เลยอ่าไปเข้าไปเบิ่งแล้วก็เลาก็เป็นคนที่เว้าเก่งเว้าคล่องนะคะ แล้วก็เลยเอ่อมีคำถามขึ้นมามากมายเลยค่ะ ว่าอ่าให้บางคนก็ยังบ่ทันได้รู้นะคะว่าพี่เขาอ่ะเสียชีวิตด้วยโรคอิหยังก็คือคันก็ได้ยินข่าวนะคะว่าเลาเป็นไข้เลือดออกนะคะ ไข้เลือดออกอ่ะขั้นรุนแรงนะคะว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็แล้วบางคนเพิ่นก็เอ่อเคยซื้อครีมนะคะซื้อครีมแล้วก็ซื้ออาหารเสริมกับเลาในเพจในหยังซี้นะคะ เพิ่นก็ว่าอยากจะซื้อครีมต่อซี้นะคะแล้วก็ให้เอ่อให้แฟนพี่อีทนะคะขายต่อในเพจเอ่อได้บ่จั่งซี้นะคะให้คันไปเว้ากับเพิ่นคันก็บ่สามารถที่สิไปไปเว้าไปหยังได้นะคะก็คือเอ่อก็คือคันน่ะบ่ได้เป็นพี่น้องกับเพิ่นนะคะก็คือเรารู้จักกันในช่อง YouTube นะคะก็เอ่อคือคือคันน่ะเป็น เอฟ ซี ของพี่เลาน่ะก็คือคันนั้นบ่ได้รู้รายละเอียดลึกๆนะคะคันเพิ่งติดตามกับพี่เลามาบ่ได้รู้ต้นปลายสาเหตุอิหยังมากมายนะคะก็คือในตอนนั้นในความรู้สึกของคันตอนนั้นนะคะคือคันน่ะมีความรู้สึกว่าอยากอยากร่วมไว้อาลัยอยากร่วมแสดงความเสียใจซื่อน่ะบ่ได้คิดว่าแบบสิมีคำถามเข้ามาเอ่อมากหลายขนาดนี้นะคะคันก็เลยค่ะบ่รู้ว่าคันสิติดต่อกับเพิ่นทางใดแล้วบ่รู้ว่าคันสิเว้ากับเพิ่นได้แบบใดเพราะว่าแฟนของเลานะคะอ่าเว้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งคันก็บ่ได้รู้ภาษาอังกฤษลึกๆนะคะเอ่อถ้าสมมุติว่าอยากติดต่อเลาก็ติดต่อในเพจนั่นล่ะค่ะได้ยินข่าวแว่วๆว่าลูกสาวเลาสิสานต่อกับแฟนของเลาสิสานต่อว่าจั่งซี้ล่ะค่ะกับกิจการของเลานะคะคันก็บ่บ่ได้รู้ลึกนะคะคันก็ต้องขอโทษนำเด้อค่ะคันก็เพิ่งมาติดตามพี่เลาตอนที่คันเฮ็ดช่อง YouTube นะคะพี่เลาน่ะเก่งที่คันเบิ่งก็คือพี่เลาน่ะเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนขยันสู้มานะอดทนคันก็เลยอยากเอาแบบอ่าชีวิตของเลาอยากเอาแบบอ่า เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะค่ะ อยากเอาแบบเอ่อก็คืออยากเอาผู้หญิงคนนี้นะคะมาเป็นเป้าหมายของเขาว่าอยากสู่ อยากเอ่อ อยากประสบความสำเร็จเหมือนพี่แล้วนะคะงั้นก็เลยแบบเอ่อที่เอ่อตอนนั้นก็คือแบบเสียใจเสียใจหลายสินะคะกันก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเอ่อเอ่อไว้อาลัยของให้ของเราลงไปนะคะคันก็บ่ได้รู้ลึกๆนะคะ แล้วก็มีคำอ่ะ แล้วก็มีคนติดตามเข้ามาหลายจริงๆค่ะคันก็ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่ตอนที่คันนั่นอ่ายังอ่ะ หา ก็ยอมรับนะคะคันก็ยอมรับว่าผู้ติดตามของคันตอนนั้นนะคะยังบ่ทันได้ครบพันจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคันก็ท้อจริงๆ แล้วก็มีเรื่องราวเข้ามาหาคันหลายนะคะแล้วก็เลยเอ่อพอดีมา มันเป็น พี่เขาคันก็เลยเสียใจก็บ่ได้คิดอีหยังนะคะ ในตอนนั้นก็คือ อยากไว้อาลัยจริงๆนะคะพอดีก็มี FC ของเราเข้ามาติดตามขันเข้ามาให้กำลังใจพี่เรานะคะคันก็ขอบคุณหลายๆนะคะ แล้วก็มี อ่าเพิ่นก็บอกว่าน้องขันได้ยินข่าวบอว่าพระเอกของนางอีทจะพาน้องแฝดกลับประเทศเพิ่น ถ้ากลับไปจริงอย่างที่บอกช่อง พูด FC เสียดายกิจการเสียดายเพจเสียดายช่องเสียดายขายครีมนางอีทมาก นางน้องอิงยังเด็กยังคงยังทำไม่ได้น้องอิงยังเว้าบ่เก่ง ขายบ่ทันเก่ง ต่อไปช่องก็จะไม่ได้เงินตอนนี้ครีมคอลลาเจนกำลังขายดีมากๆ น้องขันช่วยแนะนำน้องอิง นำเด้อจ้าสอนน้องอิงขายสอนให้เว้าเก่งๆ น้องอิงเพิ่นขี้อายบ่ต้องอายทำทุกอย่างให้คือแม่จ้ะ อืมคันกะอยากเว้าเก่งคือพี่แล้วนะคะคันกะ คันกะเว้าบ่เก่งคือกันคันกะอ่าคันก็ต้องขอโทษนำเด้อค่ะคันกะอ่ายังบ่สามารถแนะนำผู้ใดได้ดอกค่ะ เพราะว่าคันยังบ่ทันได้รู้อิหยังเลยค่ะกฎการการขายของในออนไลน์อิหยังคันก็บ่ได้รู้เลยนะคะคันก็บ่รู้ว่าสิแนะนำไผได้คันก็คือคันต้องการแค่คำแนะนำคันมาให้คนแนะนำคันมากกว่านะคะ คือคันคันเฮ็ดช่องใหม่ คันก็ขายของบ่เป็นคันก็บ่รู้ว่าสิเริ่มแบบใดหรือเขาก็คันก็เว้าบ่ทันได้เก่งเว้าบ่เก่งนะคะคันก็ ขี้อายคือกันคันก็บ่รู้ว่าสิแนะนำน้องเขาแบบใดนะคะคันก็ขอบคุณ คำถามนะคะ ขอบคุณคำถามแล้วคันก็ อืมขอโทษนำนะคะว่าคันก็อาจสิ บ่บ่สามารถแนะนำน้องเขาได้นะคะ เพราะว่าคันก็เว้าบ่เก่งนะคะ แล้วคันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้พี่เราขอบคุณจริงๆค่ะ ซึ่งคันที่ออกมาเว้า เพราะว่าก็มีคำถามแบบนี้มานะคะกันก็อยากแบบอยากให้รู้นะคะ ว่าคันบ่ได้รู้จากพี่เขาโดยการส่วนตัวนะคะ กันก็มารู้จากพี่เขาในช่องนี่คือกันนะคะ อืม แม่นค่ะ ไม่ใช่ญาติแต่ก็เหมือนญาติค่ะ ช็อกมากทำใจยังไม่ได้มาเปิดดูคลิปเก่าๆของน้องแล้วน้ำตามันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวหลับให้สบายนะน้องคงห่วงลูกมาก กะ กะคงสิแม่นกะคงสิใช่น่ะกะถ้าเจอกับผู้ใดกะ กะไปบ่ถืกคือกันค่ะในข้อนี้แต่ขนาดคันบ่ได้โดนแบบเอ่อ การจากไปนะคะคันโดนแบบเอ่อคันถือกับเพราะปัญหามันเข้ามาคันก็ยังแบบ ตั้งรับบ่ถืกคือกันเพราะว่ามันเข้ามาหลายนะคะ อืม ถ้าไผอยากดูเรื่องราวลึกๆนะคะ อยากติดตามพี่ลาวต่อไปนะคะ ก็คือเข้าไปติดตามในช่องทางของแฟนของเราก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าผู้ใดอ่ะอยากเข้าไปเมืองคลิป อยากเข้าไปติดตามในช่องนะคะ ก็คือเป็นช่องแฟนของเราก็ได้ หรือก็อาจจะเป็นช่องเอ่อของพี่อีทนะคะกำลังเอ่อคลิปกำลังลงมาแล้วนะคะก็เข้าไปเมืองเข้าไปติดตามได้นะคะ ก็ต่อไปนี้ก็อาจสิมีก็สิมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะคะก็สิเนาะค่ะเนาะนั่นนะคะเข้าไปเมืองได้นะคะอันซึ่งคันเมืองมาแล้วคันก็ พอได้เห็นเด็กน้อยก็ ก็เนาะค่ะจักสิว่าจั่งใดนั่นน่ะค่ะก็เข้าไปเมืองได้เด้อค่ะ พอสิได้ รู้เรื่องราวอ่ามากกว่านี้หลายกว่านี้หรือในเพจของเรานะคะก็คือชื่อช่องของเราของแฟนของเราก็สิเป็นลิกกี้อินอีสานเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้ใดก็เข้าไปติดต่อติดตามช่องของอ่าแฟนของเราก็ได้นะคะเพราะว่าคันบ่ได้รู้ลึกนะคะ คันก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะคันก็ ต้องอ่า ออกมาเว้าอีกครั้งนึงนะคะก็คือคันบ่ได้แบบรู้ลึกๆบ่ได้อ่าแบบที่สิอยากติดกระแสอิหยังนะคะคันก็ ในความจริงใจของคันก็คืออยากแค่อยากมา แสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยให้เรานะแค่นั้นนะคะแล้วก็มีคำถามออกมาคันก็เลยอยากออกมาเว้าบางคนก็สิคิดว่าคันน่ะออกอ่ามาเว้าเพื่อสิติดกระแสเพื่ออิหยังซี้นะคะก็คือคันออกมาเว้าเลยว่าคันน่ะบ่ได้ต้องการที่สิออกมา อ่าเฮ็ดคลิปติดกระแสอิหยังนะคะ แต่ในเมื่อคันตัดสินใจที่เฮ็ดคลิปแรกลงไปแล้วแล้วก็มีคำถามเข้ามาหาคันคันก็เลยจำเป็นที่สิต้องมาเว้าต่อนะคะถ้ามีคำถามเข้ามานะคะถ้า แสดงความเสียใจคันก็ ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณจากจากใจที่ที่มีให้ครอบครัวของพี่อีทนะคะคันก็เสียใจคือกันในความรู้สึกของคันคันก็เสียใจคันถึงได้เฮ็ดคลิปลงลงไปนะคะ นั่นล่ะค่ะคันก็ หรือไปติดตามช่องของแฟนพี่แฟนแฟนเราก็ได้นะคะคันก็ ไปละค่ะขอจบไว้คลิปไว้เพียงแค่นี้ละค่ะ